กรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้นะครับ ต้องระวังพายุฤดูร้อนในหลายพื้นที่ โดยช่วงวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า และ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีน จะแผ่ลงมาปกคลุมด้านตะวันออกของภาคตะวันออกเฉียงเหนือและทะเลจีนใต้ ในขณะที่ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนหลายพื้นที่ ประกอบกับลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากอ่าวไทยและทะเลจีนใต้เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบน ลักษณะเช่นนี้จะทำให้ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลและภาคตะวันออก จะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกรรโชกแรง และลูกเห็บตกบางแห่ง รวมทั้งอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ จึงขอให้พี่น้องประชาชนในบริเวณดังกล่าวระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อนที่อาจจะเกิดขึ้น โดยหลีกเลี่ยงการอยู่ในที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ สิ่งปลูกสร้างและป้ายโฆษณาที่ไม่แข็งแรง สำหรับเกษตรกรควรเตรียมการป้องกันและระวังความเสียหายที่จะเกิดต่อผลผลิตทางการเกษตร และอันตรายต่อสัตว์เลี้ยงไว้ด้วยนะครับ นี่คือประกาศเตือนล่าสุดจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ช่วง ยี่สิบสี่ ถึง ยี่สิบหก กุมภาพันธ์นี้ต้องระวังพายุฤดูร้อนครับ